มุกดาตื่นแต่เช้ารู้สึกตื่นเต้นกับเทศกาลที่กำลังจะมีขึ้นในหมู่บ้านข้างเคียง เธอตั้งใจเลือกชุดสำหรับใส่ไปวันงานอย่างใส่ใจ และตัดสินใจสวมสร้อยคอเพชรของคุณยายซึ่งตกทอดมาถึงเธอในฐานะมรดกตกทอดของครอบครัว เมื่อเธอมาถึงงานเทศกาล เธอได้รับการต้อนรับด้วยเสียงดนตรีที่มีสนุกสนาน และการตกแต่งที่มีสีสันมุกดารู้สึกมีความสุขมากเมื่อได้เต้นและหัวเราะกับเพื่อนๆงานดำเนินไปถึงช่วงดึกเธอเริ่มมึนเมานิดหน่อย แต่ก็พอมีสติสังเกตเห็นว่าสร้อยคอของเธอหายไปจากคอแล้ว มุกดารู้สึกตกใจเมื่อรู้ว่าสร้อยคอล้ำค่าของยายหายไปเธอตื่นจากอาการมึนเมาทันที เธอหาทุกที่ทั่วสถานที่จัดเทศกาล แต่ไม่พบ เธอถามเพื่อนและคนแถวนั้นว่าเห็นสร้อยคอไหม แต่ไม่มีใครเห็นมุกดารู้สึกเซ็งและหมดหวังที่จะหาสร้อยคอเจอ เธอรู้ว่าสร้อยเส้นนั้นไม่เพียงมีมูลค่าราคาเท่านั้น แต่ยังมีคุณค่าทางจิตใจต่อครอบครัวของเธอด้วย เธอรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามเธอต้องหามันให้ได้มุกดาตัดสินใจไปหาตำรวจแจ้งความสร้อยคอหาย ตำรวจดูเหมือนจะไม่สนใจและบอกเธอว่าพวกเขามีเรื่องสำคัญที่ต้องจัดการ มุกดารู้สึกท้อแท้และหมดหนทางแต่เธอก็ไม่ยอมแพ้เมื่อออกจากสถานีตำรวจมุกดาสัญญากับตัวเองว่าจะทำทุกอย่างเพื่อตามหาสร้อยให้เจอ เธอรู้ว่าเธอต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเองและเริ่มวางแผนการค้นหาด้วยตัวของเธอเอง มุกดาตั้งใจตามหาสร้อยที่หายไปจึงเริ่มถามไปทั่วบริเวณงาน เธอพูดคุยกับพ่อค้าแม่ค้าผู้เข้าร่วมและแม้แต่นักร้องนักดนตรีโดยหวังว่าจะพบคนที่พบเห็นสร้อยคอของเธอ เธอยังเกินตรวจตราอย่างละเอียดทุกซอกทุกมุมทั่วบริเวณที่สูญหายในงานเทศกาล แต่ก็ไม่เจอแม้แต่เงาเมื่อค้นหาไปเรื่อยๆมุกดาก็เริ่มมีอาการหงุดหงิดมากขึ้น เธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีคนเอาของที่ไม่ใช่ของตัวเองไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งของที่มีคุณค่าทางจิตใจต่อครอบครัวของเธอ ยิ่งคิดก็ยิ่งทำให้เธอรู้สึกอยากจะยอมแพ้ แต่เสียงอีกด้านในใจเธอกลับไม่ยอมทิ้งความหวังที่จะตามหาสร้อยเส้นนั้นมุกดาจึงตัดสินใจจ้างนักสืบเอกชนมาช่วยสืบ เธออธิบายให้เขาฟังถึงความสำคัญของสร้อยเส้นนั้นและมันมีความหมายกับครอบครัวของเธอมากเพียงใด นักสืบเอกชนฟังอย่างตั้งใจและตกลงที่จะทำงานในเรื่องนี้ มุกดาพานักสืบลงหาพื้นที่จริงเกินสำรวจทั่วบริเวณสถานที่จัดงานอีกครั้งและพูดคุยกับผู้ขายและผู้เข้าร่วม ขณะที่พวกเขาถามไปทั่ว พวกเขาได้ยินข่าวลือว่ามีนักธุรกิจผู้มั่งคั่งเข้าร่วมงานเทศกาลและแสดงความสนใจในสร้อยคอเส้นนี้ สิ่งนี้กระตุ้นความสนใจของพวกเขา และพวกเขาตัดสินใจที่จะตรวจสอบเพิ่มเติมในส่วนของข้อมูลนี้ มุกดากับนักสืบไปที่บ้านของนักธุรกิจเพื่อดูว่าจะหาหลักฐานอะไรเชื่อมโยงเขากับสร้อยคอที่หายไปได้หรือไม่ และเมื่อตรวจสอบพวกเขาไม่พบสิ่งใดที่จะบ่งบอกว่าเขาได้นำสร้อยคอไป เมื่อทั้งสองคุยกับนักธุรกิจเสร็จ มุกดายิ่งรู้สึกท้อแท้และเสียใจเธอรู้สึกเหมือนพวกเขาหมดหนทาง ตามหามามากมายก็ไม่เจอสักทีและไม่รู้ว่าจะหันไปหาตรงจุดไหนต่อแต่ขณะที่พวกเขาหันหลังเดินทางออกจากบ้านนักธุรกิจ พวกเขาได้ยินเสียงแว่วแว่วในระยะไกลมุกดาหยุดทันทีและหันไปตามเสียงเธอหยุดแล้วพยายามตั้งใจฟังเสียงนั้น มุกดาเห็นนักธุรกิจคนนั้นหันหลังคุยโทรศัพท์พยายามเอามือป้องปากด้วยท่าทางรีบร้อนลุกลี้ลุกลนเป็นเสียงนักธุรกิจคนนั้นบอกว่าเขามีสร้อยคอเส้นนั้นอยู่และกำลังวางแผนที่จะเดินทางออกจากประเทศพร้อมกับสร้อยคอเส้นนั้น การได้ยินประโยคนั้นแม้ว่าจะเป็นเสียงที่เบา แต่เธอก็พอจะจับประเด็นใจความสำคัญได้ และเธอก็ได้ยินจากหูของตัวเองทำให้มุกดามีความมั่นใจอีกครั้งที่จะได้สร้อยคอของเธอคืนมุกดาโกรธจัดและรู้สึกว่าต้องได้รับความยุติธรรม เธอรู้ว่าเธอต้องรีบดำเนินการอะไรสักอย่างเพื่อเธอจะได้รับสร้อยคอคืน เธอและนักสืบเอกชนร่วมกันวางแผนที่จะเผชิญหน้ากับนักธุรกิจและขอเข้าพบเขาอีกครั้ง พวกเขาตัดสินใจเดินย้อนกลับไปที่ในบ้านของนักธุรกิจอีกครั้ง และขอให้เขามอบสร้อยคอให้นักธุรกิจปฏิเสธว่าไม่มีและขับไล่มุกดาและนักสืบให้ออกไปให้พ้นจากบ้านของเขา ถึงกระนั้นมุกดาและนักสืบก็ไม่ยอมออกจากที่นั่น และตัดสินใจที่จะหาสร้อยให้พบและเริ่มค้นบ้านของเขาเลย พวกเขาค้นหาทุกห้องและทุกซอกทุกมุมของบ้าน แต่ไม่พบสร้อยคอ มุกดารู้สึกพ่ายแพ้และคิดว่าพวกเขากลับมามือเปล่าอีกครั้ง แต่แล้วนักสืบเอกชนก็สังเกตเห็นช่องที่ซ่อนอยู่ในลิ้นชักของนักธุรกิจคนหนึ่ง เมื่อเปิดดูก็พบกับสร้อยเส้นนั้น มุกดาดีใจมากที่ได้สร้อยคืนมา เธอไม่อยากจะเชื่อเลยว่าในที่สุด พวกเขาก็พบมันหลังจากค้นหาแบบพลิกแผ่นดิน เธอขอบคุณนักสืบเอกชนสำหรับความช่วยเหลือของเขา และสัญญาว่าจะรักษาสร้อยคอให้ปลอดภัยไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกต่อไป มุกดากับนักสืบติดตามนักธุรกิจไปที่สนามบินและได้เผชิญหน้าอีกครั้งนักธุรกิจปฏิเสธทุกอย่างแต่เมื่อมุกดาขู่จะแจ้งตำรวจก็ยอมสารภาพและมอบสร้อยให้ในที่สุด มุกดารู้สึกโล่งใจและพึงพอใจเมื่อได้รับความยุติธรรม เธอรู้สึกขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือจากนักสืบเอกชนและสำหรับบทเรียนที่เธอได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณค่าของมรดกตกทอดของครอบครัว มุกดาและนักสืบเอกชนเผชิญหน้ากับนักธุรกิจที่สนามบิน บรรยากาศเต็มไปด้วยความตึงเครียด มุกดาอยากฟังคำรับสารภาพจากปากนักธุรกิจ แต่นักธุรกิจปากแข็งไม่ยอมรับว่าเขาเอาไป ทันใดนั้นนักสืบเอกชนก็สังเกตเห็นรอยนูนในกระเป๋าของนักธุรกิจชี้ให้มุกดาดูก็รู้แล้วว่านี่คือโอกาสที่จะได้สร้อยคืน มุกดาขอให้นักธุรกิจยื่นสิ่งที่อยู่ในกระเป๋าให้ และหลังจากลังเลอยู่พักหนึ่ง ในที่สุดเขาก็ยอมเพื่อความโล่งใจ พวกเขาพบสร้อยคอที่หายไปในกระเป๋าของนักธุรกิจ มุกดาดีใจมากที่ได้มันกลับคืนมานักสืบเอกชนรู้สึกอิ่มใจเมื่อรู้ว่าภารกิจสำเร็จลุล่วง อย่างไรก็ตามชัยชนะของพวกเขามีอายุสั้นจู่ๆนักธุรกิจก็พยายามวิ่งตาม มุกดาและนักสืบเอกชนจึงต้องไล่ตามเขา พวกเขาไล่ตามเขาทันก่อนที่เขาจะไปถึงทางออก มุกดาโกรธแค้นนักธุรกิจนักหนาและเธอก็บอกให้เขารู้ เธอเรียกร้องให้เขาบอกพวกเขาว่าทำไมเขาถึงเอาสร้อยคอไป และหลังจากลออังเลอยู่พักหนึ่ง ในที่สุดเขาก็สารภาพเขาอธิบายว่าเขาเคยขโมยของมีค่ามาก่อน และเขาเคยวางแผนที่จะขายสร้อยคอนี้ด้วยเงินก้อนโตมุกดารู้สึกขยะแขยงกับการกระทำของนักธุรกิจและรู้ว่าเขาต้องรับผลที่ตามมา เธอโทรแจ้งตำรวจ และหลังจากนั้นไม่นานพวกเขาก็มาถึงเพื่อจับตัวนักธุรกิจรายนี้ไปคุมขัง มุกดาและพนักงานสอบสวนมอบสร้อยคอไว้เป็นหลักฐานและให้ปากคำกับตำรวจ ขณะที่พวกเขามองดูนักธุรกิจถูกนำตัวไป มุกดาและนักสืบเอกชนรู้สึกพึงพอใจเมื่อได้รับความยุติธรรม พวกเขารู้ว่าสร้อยเส้นนั้นกลับมาอยู่ในมือของเจ้าของโดยชอบธรรมแล้วและนักธุรกิจจะไม่สามารถทำร้ายใครได้อีก มุกดาและนักสืบเอกชนแยกทางกัน แต่ยังไม่ทันได้เอ่ยคำขอบคุณและเคารพ มุกดาตระหนักว่าเธอได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญเกี่ยวกับคุณค่าของความมุ่งมั่นและความสำคัญของการต่อสู้เพื่อความถูกต้อง เธอสาบานว่าจะไม่ลืมประสบการณ์และจะรักษามรดกล้ำค่าของครอบครัวให้ปลอดภัยอยู่เสมอ ขณะที่ตำรวจคุมตัวนักธุรกิจรายนี้ มุกดาและนักสืบเอกชนรู้สึกโล่งใจเมื่อรู้ว่าในที่สุดสร้อยเส้นนั้นก็กลับมาอยู่ในความครอบครองของเจ้าของโดยชอบธรรมแล้ว พวกเขายังรู้สึกพึงพอใจเมื่อรู้ว่าได้รับความยุติธรรม มุกดาขอบคุณนักสืบเอกชนที่ช่วยเหลือและบอกลา เธอรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกสิ่งที่เขาช่วยเธอหาสร้อยคอ และเธอรู้ว่าเธอไม่สามารถทำมันได้หากไม่มีเขา หลังจากเหตุการณ์นั้น มุกดาได้กลับบ้านที่หมู่บ้านของเธอด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย เธอดีใจที่ได้สร้อยคืน แต่เธอก็เสียใจเช่นกันที่มีคนพยายามขโมยสร้อยไปตั้งแต่แรก เธอรู้ว่าเธอจะต้องระแวดระวังอยู่เสมอ และรักษามรดกล้ำค่าของครอบครัวให้ปลอดภัย มุกดาใช้เวลา 2-3 วันถัดมาทบทวนประสบการณ์และสิ่งที่ได้เรียนรู้จากเหตุการณ์นั้น เธอตระหนักว่าความมุ่งมั่นและความอุตสาหะเป็นคุณสมบัติสำคัญที่ควรมี และสามารถช่วยให้เธอเอาชนะอุปสรรคต่างๆได้ เธอยังตระหนักว่าการสนับสนุนจากเพื่อนและครอบครัวเป็นสิ่งสำคัญ และเธอไม่สามารถทำสิ่งที่เธอทำสำเร็จได้หากไม่ได้รับความช่วยเหลือจากนักสืบเอกชนเธอสาบานว่าจะอยู่เคียงข้างคนที่เธอรักเสมอและจะสนับสนุนพวกเขาในทุกวิถีทางที่เธอทำได้ ในที่สุด มุกดาก็รู้สึกขอบคุณประสบการณ์ที่เจอแม้จะยากเย็นแสนเข็ญ เธอได้เรียนรู้บทเรียนอันล้ำค่าและเติบโตเป็นคนคนหนึ่ง เธอรู้ว่าเธอจะไม่มีวันลืมสิ่งที่เกิดขึ้น และเธอจะทนุถนอมมรดกล้ำค่าของครอบครัวเธอเสมอ หลังจากนักธุรกิจถูกควบคุมตัวและคืนสร้อยคอให้มุกดา เธอรู้สึกโล่งใจและโล่งใจเธอมีความสุขที่ได้สร้อยกลับมาอยู่ในครอบครองและรู้ว่ามันปลอดภัยอีกครั้ง มุกดาตัดสินใจจัดพิธีเล็กๆกับครอบครัวเพื่อฉลองการกลับมาของสร้อย เธอเชิญพ่อแม่ปู่ย่าตายายและพี่น้องมาที่บ้านของเธอและร่วมกันแบ่งปันเรื่องราวเกี่ยวกับสร้อยคอและความสำคัญของสร้อยคอที่มีต่อครอบครัวของพวกเขา ขณะที่นั่งอยู่ด้วยกัน คุณย่าของมุกดาเล่าเรื่องสร้อยที่ตกทอดมาจากรุ่นสู่รุ่นให้ฟัง และรอดจากสงครามความอดอยากและภัยธรรมชาติมาได้อย่างไรเธอบอกมุกดาว่าสร้อยคอเป็นสัญลักษณ์ของความเข้มแข็งและความยืดหยุ่นของครอบครัวและจะส่งต่อไปยังคนรุ่นหลัง มุกดารู้สึกภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวที่เข้มแข็งและเข้มแข็งเช่นนี้ เธอสาบานว่าจะปกป้องและทนุถนอมสร้อยคอนี้ตลอดไปและจะส่งต่อมันให้กับลูกๆของเธอเองในสักวันหนึ่งในสัปดาห์ต่อมา มุกดาได้ทำการเปลี่ยนแปลงบางอย่างในชีวิตของเธอเพื่อให้แน่ใจว่ามรดกตกทอดอันมีค่าของครอบครัวของเธอจะปลอดภัยอยู่เสมอ เธอติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยในบ้านของเธอและเริ่มเก็บสร้อยคอและสิ่งของมีค่าอื่นๆไว้ในตู้เซฟมุกดายังตัดสินใจบริจาคเงินสะสมส่วนหนึ่งให้กับองค์กรการกุศลที่ช่วยเหลือเหยื่อที่ถูกลักทรัพย์และลักทรัพย์ เธอต้องการตอบแทนสังคมและช่วยเหลือคนอื่นๆที่เคยผ่านประสบการณ์คล้ายๆกันเวลาผ่านไป มุกดายังคงใช้ชีวิตอย่างมุ่งมั่นและเข้มแข็งเพราะรู้ว่าเธอผ่านความท้าทายที่ยากลำบากมาได้และเติบโตขึ้นเป็นคนคนหนึ่ง เธอยังคงรู้สึกขอบคุณสำหรับประสบการณ์และการสนับสนุนจากครอบครัวและเพื่อนๆของเธอ และเธอรู้ว่าเธอจะจดจำความทรงจำในช่วงเวลาที่เธอตามหาสร้อยคอที่หายไปอยู่เสมอ